เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูศึกดวลกันอีกแล้วนะครับผม <laughs> มาเลยครับโอ้โหรอบนี้นี่จะเรียกได้ว่าผลเนี่ยเกินคาดก็ว่าได้นะพลิกโผมากๆนะครับเพราะว่าแชมป์เก่าเนี่ยโดนล้มไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาใช้ทีมอะไรนะแล้วมีตัวอะไรบ้างถึงสามารถล้มคู่แข่งกันได้นะครับแล้วก็พลิกโผกันขนาดนี้นะครับผมอ่ะหลายคนก็ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าราชาเกลืออย่างผมเนี่ยเติมที่ไหนนะครับคุ้มง่ายและปลอดภัยที่สุดนะครับแนะนำเว็บ cgcthailand นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่เติมง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะวิธีเติมนะครับก็ใช้แค่ True Wallet นะครับผมกับ ยู ไอ ดี และ เอส ไอ ดี เท่านั้นเองนะเนี่ยครับเราก็เข้ามาที่ True Wallet นะครับผมและเลือกที่มันเขียนว่าส่งซองของขวัญนะครับใส่ยอดจำนวนเงินนะครับติ๊กเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับกดสร้างซองจดหมายเลยครับปึ๊บแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับปึ๊บก๊อปลิงก์นะครับจากใน True Wallet เมื่อกี้นะครับเอามาแปะนะครับผมและกดยืนยันการทำรายการเลยครับนี่สำเร็จแล้วครับเราก็จะได้เครดิตมาเติมเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คู่สี่ทีมสุดท้ายก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมคู่สี่ทีมสุดท้ายเนี่ยมาดูทีมที่แพ้ก่อนนะครับทีมที่แพ้เนี่ยนี่ครับผมพลังอยู่ที่แปดล้านนะครับผมโอ้โหสุดจริงครับมีคิงนะครับกรอบแดงนะครับแล้วก็มีกาโร่นะครับ damage หลักๆเลยนะสองตัวนี้นะครับแล้วก็มีภูรินะไล่ต่อตัวหลังให้นะครับแล้วก็มีเมทัลไนท์นะแล้วซอมบี้แมนแล้วก็ซิลเวอร์แฟงนะครับที่เป็นตัวเสริมให้ทีมนะครับผมอ่าก็ถือว่าดูเดือดนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับที่แพ้นะครับในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับนี่ครับอีทาจินะครับพลังอยู่ที่สามล้านนะครับสามล้านสามเท่านั้นนะครับแต่สามารถขึ้นมารอบสี่ทีมสุดท้ายได้นี่ต้องยอมรับถือน้ำใจเลยนะครับว่าโหดจริงๆครับการจัดทีมนี่ใช้ได้เลยนะครับนี่ก็จะมีกาโร่นะครับมีคิงนะครับมีเมทัลไนท์มีซุปเปอร์ดาร์กนะครับที่เป็นตัวคอยแทงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของซอมบี้แมนนะกับซิลเวอร์แฟงนะครับคอยเปิดโล่ยืนถ่วงให้เพื่อนนะครับผมอ่ะโอเคแล้วเรามาดูถึงทีมคู่รอบชิงกันบ้างดีกว่านะครับว่าเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับนี่คนแรกนะครับพลังอยู่ที่เจ็ดล้านสี่นะครับที่ชนะคนพลังทีมแปดล้านไปได้นะครับก็จะมีคิงกับกาโร่นะครับที่เป็นกรอบแดงเลยนะปั้นสุดขีดมาเลยนะครับเวลเก้าสิบหกนะครับกาโร่สี่ดาวนะครับกับคิงห้าดาวนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกนะครับยังต้องเดินกลับมาบอกว่าสุดจัดนะฮะ <laughs> ก็จะมีซิลเวอร์แฟงนะครับกับซูเปอร์ดาร์กนะที่เป็นตัวคอยแทงสร้างโล่นะครับทั้งสองตัวนะครับผมแล้วก็ซอมบี้แมนนะครับแล้วก็เมทัลไนท์นะก็จะมากสุดเนี่ยแค่ห้าดาวเท่านั้นเองนะครับตัวอื่นเนี่ยก็แค่สี่ดาวนะโหแต่ปั้นพลังได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยพลังอยู่แค่ห้าล้านสามเท่านั้นเองนะครับก็จะมีหน้ากากหวานนะครับแล้วก็ซอมบี้แมนทัตสึมากินะครับแทงท็อปมาสเตอร์นะครับแล้วก็กาโร่แล้วก็ซุปเปอร์ดาร์กชายนะครับผมนี้ก็อาจจะยังปั้นไม่สุดนะครับก็เป็นแค่กรอบทองเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สูสีหรือกินห่างกันขนาดไหนนะครับสำหรับคู่นี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันฮะนี่ครับมา เริ่มกันเลยครับผม เมทัลไนท์ได้เปิดก่อนนะครับโอ้โหติดกระดูกหักกี่ตัวเนี่ยสามตัวสี่ตัวนะครับผมโอ้โห งานงอกแล้วครับดูว่าจะไหวไหมคิงเปิด ulti ครับผมเปี้ยงโอ้โหเลือดสูบครับ เรียบร้อยครับซอมบี้แมนล้มลงไปนอนกองกับพื้นแล้วหนึ่งตัวนะครับแต่ว่ายังมีเกิดใหม่ได้อยู่นะครับยังไม่เป็นอะไรนะครับผมตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับเจอกาโร่สวนแทงท็อปไปนะครับเลือดหายไปเยอะสมควรนะครับทัตสึมากิ ulti อีกทีนึงครับเป็นยังไงบ้างครับจังหวะนี้โอ้โหก็เอาเรื่องครับขนาดตีไม่ค่อยเข้าแต่ทัตสึมากิสามารถทำ damage ได้หนักหน่วงจริงๆครับส่วนกาโร่ฝั่งขวาเนี่ยยังตอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฝั่งซ้ายกาโร่เอาคืนบ้างครับโอ้โหทัตสึมากิหายเกลี้ยงแล้วโอ้ยสามตัวเลยครับผมกาโร่จัดหนักครับเหลือสามตัวสุดท้ายแล้วนะครับต้องรอดูนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปแต่คงเดากันไม่ยากแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้ซอมบี้แมนล้มลงไปนอนอีกแล้วครับโอ้ซุปเปอร์ดาร์กก็เอาไม่อยู่นะครับ เหลือกาโร่ตัวเดียวนะครับติดกระดูกหักสีทองด้วยครับเมทัลไนท์เปิดมาจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมผลก็ค่อนข้างห่างนะเพราะว่าพลังห่างกันเยอะนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูทีมปีศาจนะครับผมขอดูคู่สี่ทีมสุดท้ายหน่อยได้ไหมพลังแปดล้านนะครับกับพลังเจ็ดล้านนะผมอยากรู้ว่าคู่นี้จะมันขนาดไหนนะครับสามารถล้มคนที่พลังได้เยอะกว่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองดูครับนี่เดี๋ยวเรามาดูดิว่าทำไมรอบนี้มันผิดคาดอะไรครับคิงเปิดก่อนเลยครับผมโอ้โหวากครับผมพลังลดไปเยอะอยู่แต่ไม่เท่าไหร่นะครับถือว่าโล่ช่วยไว้ได้เยอะครับ นี่ไง ขนาดคิง ulti ทะลุโล่แล้วนะครับยังเอาไม่อยู่นะครับคิดดูแล้วกันนะคิงเอาบ้างครับฝั่งขวาเปี้ยงโอ้โห ฝั่งขวาคิงปั้นมาโหดและจัดกว่าเยอะครับ เลือดหายไปครึ่งหลอดนะครับนี่แสดงว่า damage เนี่ยอยู่ที่คิงเลยนะที่แพ้นี่คืออยู่ที่คิงล้วนๆเลยนะครับไม่ใช่อะไรนะครับเนี่ย คิงปั้นมาหนักจริงๆครับเจ็บจริงๆยอมรับเลย เอาละครับต่างคนต่างไม่มีพลังงานเหลือนะครับได้แต่ทุบกันไปทุบกันมานะครับจังหวะนี้ <laughs> เออใช้ได้ครับใช้ได้อ้าวยังไงครับ จังหวะนี้อูซิลเวอร์แฟงก็ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับเหมือนสกิดนะครับซิลเวอร์แฟงเนี่ยเอามาสร้างโล่เฉยๆนะครับไม่ได้เน้นอะไรมากมายเลย รอดูครับใครได้เปิดคิงก่อนครับคิงใครได้เปิดก่อนคิงนั้นมีหวังครับผมเอาอีกแล้วครับเปี้ยงโอ้โห รอบนี้ damage หนักจัดจ้านจริงๆครับเมทัลไนท์ล้มไปแล้วนะครับผม เอาละครับคิงฝั่งขวาเปิดคืนบ้างครับโอ้โหหายไปเหมือนกันครับผมหายไปอีกสองฮะ โอ้โหพระเจ้าช่วยอะไรจะแรงขนาดนี้ครับโอ้โหกาโร่นี่แทบแบบ ขี้ๆไปเลยนะครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหกาโร่นี่โดนคิงก็มีร้องเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับถ้าปั้นมาไม่สุดนะฮะ โอ้โหคิงก็อึดพอตัวครับคิงฝั่งซ้ายอึดพอตัวเลย damage อาจสู้ไม่ได้แต่ความอึดนี่แน่นอนครับ รอดูครับต่อไปครับใกล้จะถึงจังหวะคิงแล้วคิงจะได้เปิดหรือเปล่าคิงจะได้ ulti หรือเปล่าหรือจะตายก่อนนะครับต้องรอดูนะครับเอาละครับซิลเวอร์แฟง ulti แล้วครับโอ้โหหายไปเรียบร้อยเอายังไม่หายนะครับกาโร่กลับมาตีคืนอีก ซอมบี้แมนเรียบร้อยครับกาโร่ เอาละครับคิงได้เปิดแล้วครับดูที่จะเหลือกี่ตัวครับจังหวะนี้เปี้ยง โอ้โหหายไปอีกสองครับคิงฝั่งขวาถึงจะแรงกว่าแต่ทนต้านทาน damage ไม่ไหวนะครับ โอ้โหเอาไงครับกาโร่กับคิงนี่ตัวตัวนี่สู้กาโร่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คิงเป็นสายตีหมู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ตีอะไรแรงขนาดนั้นด้วย เรียบร้อยครับก็แพ้ไปโอ้ถือว่าสูสีครับห่างกันนิดเดียวจริงๆนะครับสูสีมากๆครับคู่นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทีมปีศาจกันบ้างนะครับทีมปีศาจเนี่ยเดี๋ยวดูฝั่งรอบสี่ทีมสุดท้ายก่อนละกันที่แพ้นะครับพลังอยู่ที่สี่ล้านนะครับก็จะมีราชาทะเลลึกนะครับมีด้วงอ่ะก็ combo คู่หูสายแท้งนะครับปกติเลยดรจีนัทนะครับวัคซีนแมนนะวัคซีนแมนก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ในอนาคตเนี่ยจะเป็นตัวที่โหดมากๆคู่กับทัตสึมากิร่างสองนะครับใครมีก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับผมมีราชาใต้ดินนะครับผมมีโกลิบาสนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งที่แพ้ในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับพลังอยู่ที่สามล้านสามนะครับมีดรจีนัทมียุงนะครับมีด้วงแทงตัวเดียวนะครับผมแล้วก็มีโซนิกนะมีคมบูนะครับแล้วก็วัคซีนแมนเหมือนกันเลยส่วนรอบชิงนะครับก็จะมีนะครับดรจีนัทนะครับราชาทะเลลึกนะครับมีบิทคิงอ่ะแล้วก็มีด้วงอ่ะคู่หู combo อีกแล้วนะครับยุงนะครับผมแล้วก็ราชาใต้ดินนะฮะส่วนอีกทีมนะครับโอ้โหเอาห้อยมาสองตัวนะครับถือว่าเรียกได้ว่า สามตัวหลัก damage เท่านั้นนะครับส่วนอีกสามตัวนี้แทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเอาราชาน่านฟ้ามา boost damage นะครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยเอามายืนให้ทีมครบเฉยๆนะฮะ <laughs> คิดดูแล้วกันนะครับสามตัวพลังหกล้านเจ็ดนะครับโบลอสกับด้วงแล้วก็ราชาทะเลลึกนะครับคิดดูว่าโหดขนาดไหนนะครับสามตัวพลังขึ้นมาหกล้านเจ็ดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันมีแววโบลอสเก็บเหมาหมดทีมอีกแล้วนะครับรอดูเลยครับผมยังไงครับยังไงครับคู่นี้โอ้โหเอาแล้วครับผมเอาแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบไหมเปิดก่อนได้เปรียบไหมด้วงสอยก่อนเลยครับผมโอ้โห ด้วงนี่เป็นแท้งหรือ damage จัดครับเนี่ย <laughs> โอ้นึกว่าเป็นตัว damage ไปแล้วนะด้วงต่อยทีนึงนี่โอ้โหเลือดหายเกือบหมดนะครับ รอดูครับโอ้โหเอาด้วงยืนหลังเลยนะครับนี่ไงนี่ไงโอ้โหราชาทะเลลึกต่อยล่วงเลยครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับนึกว่าโบลอสสอง โอ้โหโบลอสนี่แค่แค่ตีธรรมดานะแค่สกิดนะยังไม่ได้ใช้ damage อะไรมากมายเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหจริงครับ สามประสานโหดจริงครับทุกสัปดาห์จริงๆครับโอ้โหคนคนนี้ เอาละครับโบลอสตั้งท่ารอวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรแล้วครับดวงจัดก่อนแล้วครับผมจังหวะนี้ รอดูโบลอสตัวต่อไปครับเดี๋ยวต้องให้ราชาทะเลลึกถึงคิวก่อนราชาทะเลลึกจะต้าน damage ไหวหรือเปล่าครับแต่ดูท่าน่าจะสกิดนะครับไม่เท่าไหร่ครับผม ราชาทะเลลึกยังยืนสบายๆอยู่บิ๊กคิงตีไม่หนักเท่าไหร่หรอกนี่ไง สอยทิ้งไปก่อนครับอืโอ้โหดวงก็ตีไม่เท่าไหร่ครับโบลอสมาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงครับเปี้ยงโอ้โห ดูครับราชาใต้ดินก็เอาไม่อยู่นะฮะ <laughs> ยืนหลังแต่โดนสะเก็ด damage ไปด้วยนะครับผมไม่ใช่สะเก็ดระเบิดแล้วสะเก็ด damage นะครับ นี่อ่ะสอยไปก่อนตัวไก่ตัวกานะครับเหลือด้วงตัวเดียวไม่น่ารอดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวให้โบลอสเก็บเลยครับจังหวะนี้ อือหือเอาละครับดวงสอยคืนแหละ เหลือตัวเดียวทำอะไรได้ครับจังหวะนี้ อ้าวโบลอสสอยไก่ไปก่อนครับอือหือ รอดไม่รอดครับจังหวะนี้ด้วงของเรานะครับมีแววไม่รอดสูงครับยังไงก็ไม่รอดแหละ <laughs> เพราะทีมเขาเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยตัวหลักถึงสามตัวเลยยังอยู่ครบนะครับโอ้โหนี่ครับดูครับต่อยเป็นลูกขนุนเลยครับนึกว่ากระสอบทรายนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับศึกดวลในรอบนี้ก็มันจริงๆครับผมมันจัดเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ